ไฟ ปกติของร้านอยู่ที่ 210ประมาณ208 210เนี่ยครับ อันนี้ output คือ ปรับไฟฟ้าให้อัตโนมัติเลยครับ อยู่ที่ 224 มันปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับร้าน PA SOUND CENTER วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ทางร้านเราก็มี 3 รุ่น รุ่นแรก ก็เป็นของ CBC STY 10 KVA ครับ ต่อไปก็ STY 5 KVA ครับ ต่อไป ZTY 3 KVA ครับสามรุ่นนี้ เหมาะกับลูกค้าที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับ ไฟไม่พอหรือไฟเกินอย่างเงี้ยครับ เครื่อง CBC ตัวนี้ก็ช่วยได้ครับ เหมาะกับ งานแบบเช่น ไฟบ้านไม่พอเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง หรือพวกปั๊มน้ำเนี่ยครับเหมาะมากครับ คุณสมบัติของเจ้า CBC เครื่องนี้ ก็สามารถปรับแรงดันขาเข้าได้ตั้งแต่ 100 โวลต์ถึง 260 โวลต์เลยนะครับ ปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติด้วยระบบ Servo Motor นะครับ หม้อแปลงที่ใช้ในเครื่องนี้เป็นหม้อแปลงแบบ ลวดทองแดง 100%นะครับ มีวงจร กันไฟกระชาก ป้องกันไฟกระชากเกี่ยวกับฟ้าผ่าได้นะครับ มาดูวิธีการจำลอง การใช้งานเกี่ยวกับ เครื่อง CBC เครื่องนี้ครับ ผมจำลองไฟฟ้ามาจากตู้เจริญสุขตู้นี้นะครับ เป็นจำลองไฟที่ ไม่ถึง 220 มาดูที่หน้าจอของ CBC เครื่องนี้นะครับ ตัวนี้ผมจำลองไฟไม่ถึง 200 โวลต์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 150 ก็จะปรับ ให้อัตโนมัติเป็น 220 ถึง 230 เลยนะครับ อันนี้ปรับให้อัตโนมัติ มาดูปุ่มที่ปุ่มสวิตช์ครับ ปุ่มสวิตช์ก็จะมีปุ่ม on ปุ่ม off แล้วก็ถ้าเปิดขึ้นใช้งานเกี่ยวกับพวก ปั๊มน้ำอย่างเงี้ยครับ ถ้าปิดลงก็ใช้งานเกี่ยวกับ ธรรมดาภายในบ้านนี้ครับ ที่ ไฟบ้านปกติ ไปมาดู การเสียบต่อด้านหลังนะครับ ภายในด้านหลังก็จะมี Input แล้วก็ Output นะครับ Input ก็คือ ต่อไฟฟ้าเข้า Output คือต่อไฟฟ้าออกไปใช้งานนะครับ หรือมีเสียบตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็มีพัดลมระบายอากาศของเครื่อง CBC เครื่องนี้นะครับ ก็ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ หากลูกค้าสนใจ สินค้าก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของทางร้านครับหรือสั่งออนไลน์ได้ที่ Shopee หรือ LAZADA ได้นะครับ